เรื่องของตัว OpenAI ก็ไม่นิ่งนอนใจนะคะ ต้องบอกว่า DeepSeek เขย่า เอ ไอ จริงๆ เพราะว่าดูเหมือนโมเดลต้นทุนต่ำก็น่าจะทำได้ แล้วก็ดูเหมือน OpenAI ก็ตอบรับเรื่องนี้เร็วด้วย ล่าสุดนะคะเปิดตัวโมเดลใหม่เรียบร้อยนะคะสำหรับตัว OpenAI ที่ชื่อว่า o3-mini ค่ะ เป็นโมเดลภาษาขนาดเล็กนะคะ แล้วก็โฟกัสหรือว่าให้น้ำหนักที่ถูกออกแบบมาเรื่องของประสิทธิภาพด้านต้นทุนเป็นสำคัญ เน้นความเร็วใช้การประมวลผลด้วยทรัพยากรที่น้อยกว่านั่นเองนะคะ ซึ่งทาง OpenAI ค่ะผู้สร้าง ChatGPT บอกว่า o3-mini เนี่ยสามารถให้เหตุผลได้คล้ายกับมนุษย์เลย แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งการเปิดตัวโมเดลใหม่ครั้งนี้จาก OpenAI เนี่ยเน้นการประหยัดค่ะ มาหลังจากช่วงที่ DeepSeek Startup เอ ไอ จากจีนเพิ่งปล่อยโมเดล Open Source ที่ชื่อว่า DeepSeek อาร์ วัน ออกมาด้วยต้นทุนการฝึกโมเดลที่ต่ำกว่ามากทีเดียว ยี่สิบถึงห้าสิบ เท่าเมื่อเทียบกับ Big Tech ฝั่งตะวันตกนะคะ o3-mini เนี่ยเปิดตัวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา แล้วก็จะเปิดให้ใช้งานฟรีนะคะ โมเดลนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบคำถามที่ซับซ้อนในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับการเขียนโค้ด คณิตศาสตร์แล้วก็วิทยาศาสตร์ เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ ผู้ใช้งานสามารถใช้งานได้ฟรีนะคะ คนที่ใช้งานฟรีอยู่แล้วสำหรับตัว ChatGPT เข้าถึง o3-mini ได้ค่ะ วิธีการคือกดไปเลือกปุ่ม Reason ในช่องข้อความ หรือว่าจะกดสร้างคำตอบใหม่นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่โมเดล Reasoning เนี่ยเปิดให้บริการกับผู้ใช้ฟรีใน ChatGPT นี่คือคำพูดจากโพสต์แถลงการของ OpenAI นอกจากนี้ค่ะ ผู้ใช้ตัว ChatGPT Plus Team แล้วก็ Pro นะคะ ก็สามารถเข้าถึง o3-mini ได้เช่นกัน ซึ่งผู้ใช้งานที่เป็น Enterprise นะคะจะเปิดให้เข้าถึงได้ภายในเดือนกุมภาพันธ์ ส่วน o3-mini เนี่ยนะคะจะมาแทนที่ โอ วัน mini ที่เป็นโมเดล Reasoning ขนาดเล็กรุ่นก่อนหน้า ซึ่งก็จะเป็นประเภทโมเดลที่น่าจะได้รับการตอบรับด้วย แม้การเปิดตัวครั้งนี้ค่ะจะเป็นก้าวอีกหนึ่งก้าวนะคะของการพัฒนา เอ ไอ จากซีกโลกตะวันตกอย่างฝั่งสหรัฐอเมริกานะคะ แต่ว่าตอนนี้เชื่อเหลือเกินนะคะว่าไม่มีใครคลายความกังวลใจกับความก้าวหน้าในการพัฒนาได้รวดเร็ว แล้วก็ได้ประหยัดมากของตัว DeepSeek ในฝั่งของจีนนะคะ Bloomberg ก็รายงานว่า OpenAI เนี่ยตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างระดมทุนรอบใหม่นะคะ ซึ่งก็อาจจะมีมูลค่าสูงถึง สี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐนำโดย SoftBank นะคะบริษัทที่เป็น Holding Company ยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่น ซึ่งถ้าระดมทุนรอบนี้สำเร็จคาดการณ์นะคะว่า Market Cap หรือว่ามูลค่าตลาดของทาง OpenAI เนี่ยนะคะน่าจะสูงถึง สามแสนล้านดอลลาร์สหรัฐแต่นี่เขายังไม่จดทะเบียนเลยด้วยซ้ำนะคะ เดี๋ยวคงต้องตามกันนะคะว่าการระดมทุนรอบนี้จะได้เหมือนที่ตั้งใจในหลายหลายรอบที่ผ่านมาหลังจากเห็นฝั่งจีน แล้วก็รู้ว่าเอ๊ะทำแบบราคาต้นทุนต่ำๆก็ทำได้เหมือนกันนี่นะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ